มีหน้าที่ไม่ทำถนัดโยน แต่พอคนอื่นทำมาแม่งถนัดเคลม จากกรณีที่มีข่าวบริษัทเอกชนไทยนะครับ ขายน้ำมันซึ่งเป็นยุทธปัจจัยเนี่ยให้เขมรผ่านทางช่องทางต่างๆ ทั้งทางทะเลและทางบก อาจจะมีการบายพาสผ่านเครือข่ายประเทศที่สามนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนแรกๆที่ออกมาเปิดโปง แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับที่พูดเรื่องนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรารบกับเขมรมาตั้ง แปดเก้า วันแล้วเนี่ยรัฐบาลควรจะประกาศตั้งแต่วันแรกเลยด้วยซ้ำในเมื่อรัฐบาลไม่ทำครับกองทัพเขาก็เลยทำเองครับออกเป็นประกาศกองทัพอย่างที่เราเห็นกันอยู่ ทั้งในเรื่องยุทธการอ่าวไทย แล้วก็ทั้งในเรื่องของช่องแม็กก็เลยทำให้พวกติ่งหนูเนี่ยมันไปไม่เป็นครับเพราะความจริงมันเปิดเผย คราวนี้เมื่อมันมีการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรมจากกองทัพและสื่อต่างๆนำเสนอไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่หนูกลับมาเคลมครับ การเคลมครั้งนี้น่าสนใจมากเพราะดูจาก signature ในการเคลมเนี่ยมีข้อสงสัยว่าน่าจะเป็น ไอ โอ ทีมเดียวกับลุงตู่ สมัยเคยเคลมให้ลุงตู่ ไม่แน่ใจว่าเบื้องหลังจะเป็นนายต้อยสนธิยานคนเดิมอีกหรือเปล่า เพจบ้านและสวนไอเดียครับก็พาดแบบนี้ครับบอกว่าหนูไม่ให้ผ่านจอดยาวเป็นกิโล ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี หนูไม่ให้ผ่านหรือกองทัพเขาไม่ให้ผ่านในเวไอ้หนูมันไม่เคยพูดเรื่องอะไรเลย โดยข้อความโดยละเอียดนะครับ พูดว่าแบบนี้ครับ ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีรถน้ำมันจอดยาวหลายสิบคัน หลังพยายามมุ่งหน้าฝั่งลาว ท่ามกลางกระแสข่าวอาจจะเป็นการช่วยเหลือกัมพูชา แต่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ไทยไม่อนุญาตให้ผ่าน ปฏิบัติตามคำสั่งชัดเจน งดส่งออกน้ำมันทั้งหมด ท่านอนุทินย้ำจุดยืนหนักแน่น ชื่อหนูไม่ใช่หมู การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ แต่คือการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ เฮ้ย หนูไปพูดตอนไหนวะ กูเห็นแต่ข่าวกองทัพประกาศ จนกระทั่งรถน้ำมันเนี่ยมันจอดหลายสิบคันครับเพราะกองทัพเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับหนูเลย ก็บอกแล้วไงว่าหนูมันลอยตัว ไอ้ที่บอกว่าหนูไม่ใช่หมูเนี่ยมันพูดกรณีอื่น เห็นไหมครับ มันเอาข่าวมาจับแพะชนแกะมาปะกันใน fake news นี่แหละ เรามาดู signature ของทีมนี้กันบ้าง ซึ่ง pattern เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับ อันนี้ก็เพจเดียวกันนะครับ บ้านและสวนไอเดีย ในช่วง เก้า ปีที่ลุงตู่เป็นนายกไทยใช้งบประมาณมหาศาล ซื้ออุปกรณ์วันนี้ได้ปกป้องคนไทย ต้องขอบคุณลุงตู่ คนไทยตาสว่าง งบยุทโธปกรณ์พันล้าน ซื้อมาเพื่อปกป้องคนไทย เอาสองรูปมาเทียบกันนะครับ คุณจะเห็นเลยครับว่าแม่ง pattern เดียวกันชัดเจนเลย ก็เพจเดียวกันครับ บ้านและสวนไอเดีย สคริปต์ก็เป็นสคริปต์การเคลมจับแพะมาชนแกะเหมือนกันทุกอย่าง อย่างที่ผมบอกครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือของนายต้อยสนธิยานเจ้าเดิมหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าทางการเมืองเนี่ยเขารับรู้กันอยู่แล้วว่าองคมนตรีกับหนูเนี่ยเขาจับมือกันครับ ส่งมอบกันตั้งแต่ทีมการเมือง นายธนกรนายเค้งนายขิง ออกจากพรรคลุงเพราะไปต่อไม่ได้มาอยู่ภูมิใจไทยหมด ส่งมอบติ่งครับไปดูครับ ตอนนี้เพจติ่งลุงตู่ทุกคนเชียร์หนูหมดครับ แต่ก่อนมึงไม่เคยเชียร์หนูเลยเชียร์แต่ตู่ ด่าหนูด้วยซ้ำตอนนี้หนูกลายเป็นเทพเจ้าองค์ใหม่ของติ่งลุงตู่ครับนี่ครับล่าสุดทีม ไอ โอ มันก็ส่งมอบกันต่อด้วยครับจากผลงานที่ผมเพิ่งแฉไปตะกี้นี้เอาละเมื่อ ไอ โอ กลุยทางมาขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นเจ้าตัวต้อง action เองซะหน่อยเว้ยวันนี้ครับหนูก็เลยถกสมชสภาความมั่นคงจับตาไฟเขียวสกัดกั้นยุทธปัจจัยทางทะเลโอ้โหเรื่องด่วนแบบนี้มึงควรจะทำตั้งแต่แปดวันที่แล้วพอทหารทำพอสื่อรายงานพอคนแฉกลายเป็นเรื่องใหญ่ตกใจกันหมดเมื่อวานมันยังไม่รู้สึกตัวเลยครับถ้ามันจะรีบรับลูกทหารเนี่ยมันควรจะทำแต่เมื่อวานถูกไหมครับแต่ทำอะไรครับเปิดพรรครับบ้านใหญ่ครับไปดูข่าวเมื่อวานดิมากันเต็มพรรคเลยมีแต่บ้านใหญ่ top top ทั้งนั้นครับรวมถึงไอ้นายกเบี้ยวปทุมธานีด้วยครับกินหญ้าหวานเลิกกินหญ้าหวานมากินหนูแทนแล้วเนี่ยเรื่องใหญ่ของพวกมึงวันนี้พอประชุมครับก็มาประชุมในเรื่องของการสกัดกั้นยุทธศาสตร์ทางทะเลซึ่งกองทัพมันทำมาเรียบร้อยแล้วอ่ะมึงมาประชุมอะไรเอาป่านนี้อ่ะมันจบไปเรียบร้อยแล้วมาดูผู้ร่วมประชุมผักชีโรยหน้าวันนี้เลยนะคนที่หนึ่งนายกหนูในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีมหาดไทยคนที่สองนายพิพัฒน์รัชกิจประการเจ้าของปั๊มพีทีซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีคมนาคมคนที่สามบิ๊กเล็กเด็กลุงพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมคนที่สี่กลัวไม่ได้หน้านายชัยชนกชิดชอบมึงเกี่ยวอะไรเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีดีอีคนที่ห้านายศรีศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศคนที่หกพลตำรวจโทรุทธพลนาวรัตน์รัฐมนตรียุติธรรมจากบ้านใหญ่ แล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพครับโดนเรียกมาให้ผักชีโรยหน้า สมบูรณ์ขึ้นเขาจัดการไปหมดเรียบร้อยแล้วมึงอ่ะได้หน้ากันไปแล้วนะครับก็จบข่าวครับก็ไปยืนผัดข้าวที่ช้างอารีนาต่อกันไปแล้วกันจบ <laughs>